ไม่เปิดแดกแล้วไปเข้ากินตัวนี้ทำไมไม่เข้าใจ
เข้าแดกแล้วนะ
เอามาหาไม่เอา
วางวาง
กินสองก่อนนี่
วางกินไปเลย คุณกินไปเลยคุณกินได้คุณกินไปเลย
เอาเขาออกมา
คุณกินไปเลย
กินอยู่แล้ว
คุณกินไปเลย
ผมออกมากินอยู่แล้ว
วางลงนี่
เออนั่นแหละสองเหลือเท่ากันไป
มันต้องมันต้องวางลงนี่
อันนี้แหละ
ก็แล้วแต่
อ่าแล้วแต่คุณกินมา
ไม่ มาหา
อะไรของเขาอะ
อ่าแล้วจะทำไงล่ะมันก็
ไม่
วาง
ถูกแล้ว
กินเลี้ยง
ฮะ
มันก็ถูกแล้วผมให้กินจะไป
เออกิน
ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม
กินไหนล่ะ
เอากินหยิบออก
สอง
ไม่
ไปดิ
หยิบออกไป
พี่เดินเป็นแต่ฮอตเลยไงทำไมไม่เดินเบี้ยขึ้นไป
เออ เออ
ไม่ไม่ไม่รู้เขา
เมื่อกี้จะให้เดินเบี้ยตัวนี้มาค้ำ
เออ
ความมาเปล่า
เราไปรับโทรศัพท์ทำไมเรา
ไม่บอกแล้ว
เรียกขึ้นเนี่ยเราเหวี่ยงแดกสามทีหลังเนี่ย
เออ
นะ
เราไปรับโทรศัพท์ทำไม
ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่แพ้แล้ว
เออ
เออไม่แพ้
นรงค์ไม่แพ้แล้ว
ไม่แพ้แล้ว
ชนะด้วย
สภาพเนี่ย
นะ
เดินไหนก็ไม่ได้
โอ้โหไม่น่าเลย
เหลือนยิบหายเลย
เออ
เออไปขึ้นไปขึ้นไป
เดินเข้า
ฮะ
เอา
ฮอตเดินเป็นแต่ฮอตเลย
เอาไง
ไม่มีอะไรดีวะ
เอาไงเฮ้ยเอาไว้ก่อน
ต้องต่อเว้ย
เออเฮ้ยเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่เอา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 
เฮ้ยเฮ้ยสอง มึง
อย่าอย่าไล่
อย่า
อย่ามั่ว
กินนะ
อย่าอย่า
มึงอย่ามั่วมึง
ทำไม
อย่าไปมั่วมา
อย่ามั่ว
ไล่
เขา
มึงให้
โดนสองทีหลัง
ใจเย็น
เขาเดินก่อน